ทุกมื้อที่ผมไปกินเนี่ยอร่อยหมดเลยนะ คือไม่ได้ตอแหลนะ อันนี้นะครับผมสั่งมาเป็นชุดเนื้อนะครับผมมาเป็นถาดใหญ่มากๆ นมฮอกไกโดมิลนะครับผมอร่อยไหม เด็ดจริง นะครับ ก็หลังจากที่ลงมาจากแม่ลายนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับว่าไปเที่ยวเป็นยังไงบ้างครับนี่ครับ ตอนนี้เราก็ลงรถตู้มาที่ตลาดวโรรสนะครับผมเพื่อที่จะไปเที่ยวต่อในเมืองนะ ก็ตอนนี้ก็ชิลๆเลยนะครับ ลงมาถึงนี่เนี่ยก็ประมาณห้าโมงเย็นนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูครับว่าเราจะไปพักที่ไหนฮะ แล้วก็ไปกินอะไรกันดีนะครับ ในเมืองเชียงใหม่ครับผม ต้องไปไหนอะ ชวนเชิญเลย ตอนนี้เราได้ห้องกลางนะ โครงสร้างห้องนะเขาก็เหมือนเดิมนะ เป็นมาตรฐานเดียวกันนะฮะ ที่พอเข้ามาก็จะเป็นเตียง ซึ่งเตียงก็ดูสะอาดเหมือนเดิมนะ ไม่มีฝุ่นเลยนะครับ พับเรียบร้อย นี่ครับผม คืนนี้เรานอนที่นี่สองคืนเลยฮะ ขอบคุณโรงแรมฮอปอินด้วยนะครับผมที่เอื้อเฟื้อสถานที่พักผ่อนในคราวนี้ครับสวัสดีครับผมครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาอะไรกินแล้วนะครับ ตอนนี้ฝ้ายเริ่มโมโหหิวแล้วนะครับ ใช่ไหม
เปล่านี่
<laughs> ทำทำหน้าแหววเหรอ เดินมา ไกลเหมือนกันนะครับผมก็ประมาณ
โอ้ยเหนียว
ห่างจากโรงแรมประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ที่
ครับ
ห้างเมย่านะ เรามาเริ่มจนที่นี่ก่อนในที่สุดก็ได้ร้านแล้วนะครับผมเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะ แล้วก็ที่เด็ดที่เนี่ยมันจะเหมือนว่ามีพวก อาหารเสียบไม้นะครับผม หลากหลายอยู่ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านยากิโทริอิหยังวะนะครับผมเนี่ย นี่บรรยากาศร้านนะครับผม แซลมอนมาแล้วครับ เป็นไงบ้างแซลมอน
เนื้อแซลมอนโอเคแต่ว่า วาซาบิมันไม่ค่อยขึ้นจมูกอ่ะ
เนื้อไก่บดผสมไข่ อูมามิดี อันนี้หนังไก่ย่างเกลือนะครับเขาบอกว่าเด็ดมาก แล้วก็ โมจิย่างถ่านนะ เด็ดจริง เด็ดมาก หนังไก่นี่มันทำอร่อยขนาดนี้เลยวะ นี่ครับผมกินเสร็จแล้วฮะมาดูใบเสร็จกันนะครับผมเท่าไหร่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผม ไปเดินทางต่อ ร้านเมื่อกี้ก็อยู่ใกล้ห้างเมย่ามากนะครับผมนี่ฮะ ผมว่ารวมๆก็อร่อยนะ พวกเสียบไม้อร่อย แต่ก็ พอนี่ตอนแรกผมก็คิดว่าจะสักประมาณสักห้าร้อยกว่าบาทนะ แต่คือไอ้พวกเสียบไม้เนี่ยมันไม้ละสามสิบไง พอกินแล้วมันแบบเพลินๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โหเป็นประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท แต่ก็อร่อยนะรวมๆอร่อยครับผม คนเต็มร้านเลย อืม น่าจะเป็นร้านเด็ดของที่นี่เลยนะครับผม
ใช่
ใครมาก็มาลองกันได้นะฮะ นี่ครับ มาเดินตรงแถวเมย่ารอบๆมีร้านขายของเต็มเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่อยู่ในตัวเมืองแล้วนะครับผม ก็มาลองดูกันนะครับว่า รอบๆเนี่ย มันจะมีอะไรกินกันบ้างนะฮะ แต่พอตื่นมาตอนเช้าเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนร้านมันเปิดน้อยเนาะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะ
อืม
เหมือนไม่ค่อยมีคนนะครับรถแล้วก็ไม่ค่อยติดด้วย แสงแรงมาก
คือวันนี้แบบเออ แต่วันนี้วันหยุดแล้วทำไมก็ยังรู้สึกว่า หรือเราอาจจะยังไม่ได้อยู่แบบแหล่งท่องเที่ยวใจกลางนิมมานอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยยังเห็นร้านแบบไม่ค่อยครื้นเท่าไหร่
อืม ไม่ค่อยเปิด ร้านแรกที่เรามาเดินวันนี้นะครับ ก็คือร้านก๋วยจั๊บฟ้าธานีนะครับ มาแล้วครับก๋วยจั๊บ แล้วก๋วยจั๊บที่มีมีใส่ไส้อั่วด้วยนะครับผมเนี่ย อั่วที่นี่เขาเด็ดนะ มันมีความแบบพริกไทยพริกไทยนิดนึง อร่อยอร่อย ร้านก๋วยจั๊บฟ้าธานีนะฮะ อยู่แถวซอยนิมมานซอยห้านะครับผมท้ายซอยนะฮะ รสชาติโอเคเลย ก็ตอนนี้เราเข้ามาในซอยนิมมานซอยเจ็ดแล้วนะครับผม จะมากินร้านข้าวซอยนิมมานนะ ร้านนี้ฝ้ายชอบ คราวก่อนมาก็กิน ร้านคนเยอะเหมือนเดิมนะครับข้าวซอยนิมมาน นี่เมนู ผมว่าอาจจะเป็นเพราะด้วยความที่แบบเมนูเขาหลากหลายนะ มีแบบหมูทอด เนื้อตุ๋น ไก่อะไรเงี้ยนะ อันนี้ข้าวซอยเนื้อไก่นะครับผม
อืมอืมอืม ฝ้ายก็ฝ้ายก็คุ้นว่าเคยกินแต่เส้นหมี่เคยกินตั้งแต่สมัยแบบสามเส้น
อันนี้ข้าวซอยหมูทอด ปอเปี๊ยะนะครับผม และนี่ก็จิ้นนึ่งพริกข่าสรุปแล้วนะครับ กินหมดทุกอย่าง เกลี้ยงน้ำ เต็มคาบเลยไหม ก็ถือว่าอร่อยนะครับผม ใครมาก็มาลองนะ ผมว่าน่าจะเป็นข้าวซอยแบบ
ใช่
ร้านดังที่เชียงใหม่เลยมั้ง เป็นรถแดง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 หน้าสีแดง หัวแดงแดงร้อนหัวร้อนร้อนแดงแดง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มแล้วนะครับผม ก็มาหาร้านชาบูกินกันนะฮะ อันนี้ครับผมมาตามร้านที่ Google Map ให้คะแนนค่อนข้างดีนะครับผม ร้านยิ่งคุณชาบูแอนปิ้งย่างนะครับ คนเยอะมาก อันนี้ครับผมมาตามร้านที่ Google Map ให้คะแนนค่อนข้างดีนะครับผม ร้านยิ่งคุณชาบูแอนปิ้งย่างนะครับ คนเยอะมาก อันนี้นะครับผมสั่งมาเป็นชุดเนื้อนะครับผมมาเป็นถาดใหญ่มากๆ ไงเต็มอร่อยไหม ราคาหัวละสองร้อยสิบเก้าบาทนะ แต่ผมบอกเลยว่าเนื้อเขาดีมากๆนะ คือกินได้ไม่อั้นนะครับผม เป็นบุฟเฟ่ต์นะ ตอนที่กินเนี่ยเขาจะมีเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่ง เขาจะมาถามตลอดว่าแบบ เอาอีกไหม เติมไหม เขาจะบอกให้เติมตลอด เหมือนประมาณว่ากินไปเรื่อยๆเลยจนถึงห้าทุ่มอ่ะ ซึ่งผมก็แบบ เอ๊ะ เฮ้ย กูมากินตอนทุ่มหนึ่ง ให้กูกินถึงห้าทุ่ม คือเขาไม่มีจำกัดเวลานะครับผม ที่นี่คือกินจนร้านปิดได้เลยอ่ะ
คือเขาพูดเลยว่า ถ้าอิ่มแล้วไปเดินย่อยแล้วกลับมากินต่อได้นะ
เออ ใครที่มาเชียงใหม่นะ ผมก็อยากให้มาลองที่นี่นะครับผม อร่อยนะ อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็วันที่สามแล้วนะครับผม ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะ แล้วก็จะกลับเครื่องบินรอบสามทุ่มนะครับ วันนี้เราก็จะไปกินร้านที่อยู่ใกล้ๆที่พักเลยชื่อว่า
ข้าวซอย ข้าวซอยแม่สายค่ะ
ก็ห่างจากที่พักแค่ประมาณสองนาทีเองนะครับผมอันนี้ครับผม อันนี้ข้าวซอยไก่นะครับ อันนี้คือบะหมี่เนื้อนะ ปริมาณคือค่อนข้างเยอะเลย น้ำสิบห้าบาทเองนะ ด้วยความหิวจัดนะครับ ลืมไปว่าจะต้องถ่ายรีวิวด้วย แต่มองอีกทีก็คือหมดชามละ เป็นไงบ้างอร่อยไหม อะไรอร่อย
พวกเส้นน่ะ คือมันจะมีความแบบใหญ่ๆหนาๆ ไม่เหมือนเจ้าอื่นที่เราไปกิน
แล้วไก่อ่ะ
อร่อย
ไก่ก็ดีเนาะ
อันนี้ก็อร่อย
<sighs> เหลือเวลาอีกประมาณเยอะเหมือนกันนะ เราก็เลยจะมา
ประมาณเยอะเลย
หา ร้านไอติมกินนะครับผม เดินไกลเหมือนกันนะประมาณโลนึง
ใช่ แต่วันนี้คือเหมือนฝนจะตกมันก็เลยอากาศดีดีไม่ร้อนเลย
อืม
นี่ไงถึงแล้ว
เจอแล้วครับ ไอติมบ้านยาย โอ้ ร้อนมาก ไอติมบ้านยาย อันนี้เป็นบรรยากาศร้านนะครับผม นี่ครับผมมีไอติมหลายรสอยู่นะ อันนี้ครับมาแล้วครับผม วาฟเฟิลโปะด้วยไอติมนะฮะ วานิลากับนมฮอกไกโด milk นะครับผม น่ากินมาก นี่ครับ ปาดวานิลามากองไว้บนวาฟเฟิลแล้วก็จัดการ ที่นี่เขาเป็นไอติม homemade นะครับผม แล้วก็ตัววาฟเฟิลเนี่ย คือตอนที่อบเนี่ยคือหอมมาก กินแล้วก็กรอบ อร่อยเลยอะ อร่อย อร่อย อร่อยไหม
อร่อย อร่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ผมจะกลับกรุงเทพแล้วนะครับผม เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยผมจะรีวิวความรู้สึกที่มาเที่ยวเชียงใหม่ในคราวนี้นะครับ ว่ารู้สึกยังไงกันบ้างครับผม
เราด้วยความที่เราไม่ได้ plan อะเราก็มาลุ้นเอาว่าแบบทริปที่ออกมามันจะเป็นยังไง แต่สุดท้ายมันก็ ดีมาก
ทุกมื้อที่ผมไปกินเนี่ยอร่อยหมดเลยนะ คือไม่ได้ตอแหลนะ ไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยมันจะอร่อยได้ยังไงขนาดนั้นทุกมื้อแต่มันอร่อยจริงๆนะ คือทุกร้านที่ไปกินนี่คืออร่อยหมด
ใช่
ก็ถือว่าค่อนข้างจะประทับใจนะครับผม
แล้วคือหลายร้านที่เราไปกินน่ะ ก็ไม่ใช่เป็นร้านแบบที่เขารีวิวกันนะ
อืม
คือเดิน ๆ เจอแล้วแบบ เฮ้ย เอา หรือไม่ก็บางร้านเป็นร้านที่
อืม
กูเกิลเอาอะ ร้านอาหารใกล้ฉัน แล้วแบบ เฮ้ย อร่อยว่ะ อะไรอย่างเงี้ย
อืมใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่และดูคลิปนี้เนี่ยก็ไปลองตามกินกันได้นะ แล้วจะอร่อยหรือไม่อร่อยยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม และคราวหน้านะครับผมกับฝ้ายเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีกเนี่ยก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับผม
ค่ะ
ส่วนคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ